เมือแล้วเด้อ เมือแล้วเด้อ อำลาโฮงเฮียนแล้ว ขึ้นบ้านแล้ว ลาโฮงเฮียนแล้วบัดนี้ <laughs> เอารถตอกๆ มาเอา อีพ่อเอารถตอกๆ มาขับเอา เป็นโควิดเซาแล้ว กักโต 15 มื้อ จากกักโต 15 มื้อนี้ 16 มื้อเนาะ กะได้ขึ้นบ้านแล้วบัดนี้ ขึ้นเฮือนแล้ว ฮ้อน ใกล้ฮอดเฮือนแล้ว แหม ฮอดทางแวะเฮือนแล้ว หมุน หมุน ทางเข้าเฮือนก็สิเปื้อนๆ แหน่ ไปอวยรถเลย ไปส่งของอีวไลเลย อันนี้เฮือนเฮา บ้าน ทางก็สิแคบ นี่เฮือนเฮา ครับ ฮอดเฮือนแล้ว <laughs> นี่เฮือน แต่เอาเครื่องลงก่อนบัดนี้ มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ นี่ เครื่องที่เฮาขนมากะเอาเข้ามาเต็มอยู่ในเฮือน นี่เครื่องเฮา มื้อแลงนอนอยู่นี่แหละ กักโตอีก กักโตอยู่เฮือนอีกเด้ อันนี้กะเฮือนหรือว่าบ้านของเฮาเนาะ ที่จะอยู่ ต้องกักโตอีกเนาะ จัก 7 มื้อ บ่ค่อยออกไปสู่สังคมเนาะ จั่งสิออกไปสู่สังคม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ อันนี้มาให้เบิ่งตอนที่ขึ้นมาบ้านมาเฮือน ขึ้นมาแต่โรงเรียน